สร้างที่พักก่อน มันบ่มี มองน้อยอีกบัดนี้ มองนี่ตัวแรกเลยนะตัวนี้เลย มองชื่อใหม่อ่ะมันมันมัน เป มีเปมีผ้าบัด มีหม้อ เตรียมอุปกรณ์เดินทางเข้าป่าพี่น้องข้าวเหนียวนี่ สิเข้าป่าอีกเทื่อหนึ่ง สิไปจับปลาขึ้นนะช่วงฤดูฝนนี่ ที่อ่างเก็บน้ำอยู่บ้านจุดน้ำตกพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ ทักทายสบายดีพี่น้องและ เอฟ ซี อยากให้พี่น้องได้ชมนำกันอีกหนึ่งคลิปตัดภาพอยู่พุ่นไป เดี๋ยวสิตั้งแคมป์ท้าฝนมาใส่มองใส่อันนั้นไปพี่น้องเนาะในจุดนั้นหาปลาพี่น้อง เขตบ้านสลีอ่างเก็บน้ำ อันนี้ทางนานี่คนเขามาลิ้นน้ำเลย เพราะว่าเขตอ่างเก็บน้ำน้ำขึ้นแห้งเลย แล้วก็มีผู้คนมาลิ้นน้ำในค่อนข้างหลายเนาะ โดยเฉพาะเขตเมืองพีน ได้ตัดภาพอยู่พุ่นพี่น้องน้ำตกนะน้ำไหลแห้งนะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่ว่านพู อันนี้สลีลงมาฮอดพี่เลยนะ ตัดภาพมาจุดนี้ สิใส่มองจุดนี้แหละพี่น้องเนาะนี่ อันนี้ฝั่งนี้เขาตึกสะดุง โอ้เมื่อกี้สลีไหลลงมาในจุดนี้วูดๆเลยนี่ อันนี้เขาตึกสะดุงนะ ชาวบ้านคนในหมู่บ้านสาลีนี่แหละ เขามาตึกสะดุงน่าจะมานอยู่ น้ำนี่ คันฝนตกเพิ่มนี่น่าจะขึ้นลายกว่านี้นะ โอ้หลายคนเนี่ยเขามาตึกสะดุงพี่น้อง ฟังพุ่นกับคน ฟังพุ่นฟังนี่ ปาโต แย่อ่อน โอ้ อาการเราอากาอากาอากาศยานเนี่ย
เออ การโลกที่คนเฮาลนแต่ไท
ไปย้อน ย้อนตาตะกี้กระดงยาโด โอ้น้ำตกพูดแหละมันไหลจากอ่างเก็บน้ำนะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนวานฝนฝนก็เลยนำประมาณนี้แหละอันนี้โอ้ลูกหลานเพิ่นมาใส่ป่าเลย เออตัวนี้นะ <laughs> ป่าน้อย เอาเดี๋ยวสิริจะตั้งแคมป์ก่อน ใส่หม้องนะ ตั้งแคมป์ใส่หม้องต่างๆก่อน แล้วจังสิได้ดังฟืนดังไฟ ขันฝนตกอีกนี่ปลาน่าจะขึ้นหลายกว่านี้พี่น้องเนาะ เดี๋ยว สิดังไฟนี่ดัง ยากอยู่ได้นี่ นี่แหละฟืนนี่ สิดังในจุดนี้ไฟ นี่ ยันเปียกฝนมันลุกหรือบ่อนี่ได้ไฟ ดังหมดคอนไหม้นี่แหละนี่ แล้วก็จะหาสถานที่ปลูกผูกเป้ก่อน อ่าสิกางเต็นท์ก่อน สิกางเต็นท์ในจุดนี้แหละพี่น้อง อุปกรณ์ถือมานี่ก็โอ้ย หลายอย่างนะหม้อ แล้วก็มีโคมนี่ โคมก็ถือมา นี่สิ่งที่ขาดเลย ขาดบ่ได้เลยก็ต้องนี่เลย ช่วงฝนนี่นะนี่เป้ ถ้วยหม้อต่างๆโอ้ลืมถือถ้วยมาพี่น้องถือแต่หม้อ อุปกรณ์นี่ถือว่าครบแล้วเดี๋ยวสลีสิกลางผ้านี่ก่อน ยันฝนมานะ เฮ็ดที่พักแล้วก่อนสร้างที่พักแล้วก่อนจังสิได้ ใส่หม้องไว้พี่น้องเนาะ สร้างที่พักก่อน จังสิได้ใส่หม้องไว้ เดี๋ยวไปหา ตัดไม้บนจากพวกเปก่อนพี่น้องเพราะว่าเป เพราะว่าเปสลีเนี่ยบ่มีบอนมัดนะ ค่อนข้างบ่มีไม้มัด นี่เลือกแล้วละสิตัดไม้ลำนี้พี่น้องเนาะ เพื่อความจำเป็น โอ้สองลำนี่ละนี่ ตอนนี้ได้มาแล้วไหมประมาณสี่ลำ แล้วสิแบกลงบัดนี้เอา ขั้นตอนมันก็ผ่านหลายๆอย่างเอ็ดหลายอย่างพี่น้อง เพื่อสิได้ บอนพุกเป้ แล้วสลีสิมัดบัดนี้ เอาเครือนี่แหละมัดนี่ เพราะว่า เรา ซักลงดินนี่มันแน่นอยู่แต่ว่าบ่อยากโอเคปานใดพี่น้อง แล้วเราต้องมัดเพิ่มในแบบนี้ก่อน เพื่อให้หลัก เพื่อให้หลักตัวนี้นี่มั่นคงและแข็งแรงกว่าเก่า มาก จำเป็นต้องได้มัดแบบนี้ เนื่องจากว่าคันฝนตกนี่ ยากนะ ยากต่อการ นอน ต้องได้มัดลักษณะนี้แหละ บ่มัดก็ บ่คือต้นไม้นะ มัดใช้ต้นไม้ได้อันนี้มัดยาก อืม เราอยู่ป่านี่ ช่วงฝนนี่สำคัญเลยต้องมีเปลพี่น้องนะ เออ เป็นพื้นฐานเลยคันบ่มีเปลนี่ ค่อนข้างยากนะ บ่อนอยู่บ่อนนอนนี่โอ้ยบ่อยากโอเคปานใดพี่น้อง เนื่องจากว่าพื้นที่นี่มันเปียก อ่า อันนี้นะ ให้แน่นดี มันบ่มีพื้นที่แบบ มาตรฐาน แล้วก็เลยผูก ปักหลัก ชาวบ้านก็วนเวียนกับสะดุ้งอยู่ในแถวนี้ จำเป็นต้องได้จองแบบนี้นะเพราะว่า สัตว์หลักน่ะบ่อยู่นะ ลึกก็เพราะว่าดินเปียกบ่ได้ถือยางมานี่ยากพี่น้องนะ เพราะว่าจุดที่สลีอยู่นี่มอเตอร์ไซค์เข้าได้และสลีก็ตัดสินใจถือยาง ยังอยู่ในขั้นตอนสร้างที่พัก มาแล้ว ฝนมาแล้วตอนนี้เอ้าสลีรีบสร้างไวๆ ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วตอนนี้ ฝนตกแล้ว พื้นที่สลีอยู่นี่กับพื้นนี่ก็เปียกหมดเลย เปียกหมด เดี๋ยวดังไฟก่อน บัดนี้สลีสิใส่มองไว้นะพี่น้องนี่มองอันนี้ซื้อไม่นี่ อันนี้มองโปตัวนี้มองฮัดซี่ฮัดหาตัวนี้ มองใหญ่สลีก็สิใส่ไว้ในจุดนี้เลย สองด่างนะแต่ว่าเป็นมองใหญ่ มองใหญ่อันนี้อันนี้มองน้อย เอาพี่น้อง สิเลาะใส่ในจุดนี้แหละกลางไว้ ตอนกลางคืนแล้วเสียดายยามพุ่นทางนั้นชาวบ้านเอื้อยเพิ่นกำลังตึกสะดุ้งกันอยู่บางคนเขาได้ปลาที่ก็ห้องอ้วกอ้วกอยู่ ใหญ่ก่อนใส่มองใหญ่ก่อน แล้วก่อนจังสิใส่มองน้อย มองใหญ่มองหัดสี่หัดห้าอันนี้สิใส่ชุดนี้แหละ
เออแกมามาเฮ้ย
ใส่มองใหญ่
กลาย
มายุงมายิงแล้วมองนี่พี่น้อง มองมันอยาก ถึกพักแหน่พักอันนั้นแล้วมันบ่อยากโอเคปานใดพี่น้องนะ มันพันกันนี่แหละเวลาเราใส่ยาก มองน้อยอีกบัดนี้ มองอันนี้เป็นมองโปนะ โปมองน้อย แล้วพี่น้องตอนนี้ใส่หมดแล้วมอง มีแต่ พอดีมืดเลยนะพอดีค่ำเลยมีแต่แปลงมองหน่อยหนึ่งก็จะได้ แปลงแปลงแปลงมอง โอ้ทางปุ่นถึกแล้วพี่น้อง ได้กินอาหารแล้วบัดนี้ นี่ดิ ถึกแล้วนะ ปลาปาก มาแล้วนี่ตัวแรกเลยนะตัวนี้เลย มองชื่อใหม่อ่ะมันมันมัน เป็นตัวแรกเลย ซื้อใหม่มองเลยก่อน ดีถึกตัวนี้เลย อืม นี่แหละบัดนี้ตัวหนึ่งแล้ว ไฟก็ลุกเลยเป้อู้ในสลีแก่ก่อนนะ เนื่องจากว่าพื้นที่แคบและดังไฟยาก ตอนนี้ เดี๋ยวปิ้งไฟก่อนพี่น้องแล้วยังจะได้ยามมองนะ หนาวเลยอากาศหนาวเลย นี่สลีตั้งเป้าหมายว่าสิไปนอนนะแต่บ่ฮู้ว่าสินอนได้หรือบ่คันว่ามองบ่ถึกนี่สลีก็จำเป็นต้องได้เมื่อนะ คันว่ายามถึกนี่ก็สิได้ปักหลักนอนอยู่ในนี่แหละคนเดียวพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่าอุปกรณ์นี่พร้อมแล้วมีทั้งแห่พร้อมนะนี่สลีถือ ได้ ปลาตัวเดียวนี่แหละพี่น้องสลีกลับจากยามมองแล้วได้เมื่อกี้ก็ ยามเบิ่งแล้วบ่ถึก มันน่าจะบ่มีปลานะพี่น้องนะ ปลามีอยู่แต่ว่า บ่หลายคันหลายก็สิถึกมองอยู่ สลีจำเป็นต้องได้จี้ปลาตัวนี้กินกันก่อนเนื่องจากว่าอยากเข้าเด้อ ตั้งแต่ตอนมานี่ ใช้เวลาไปหลายชั่วโมงเติบมาแล้วพี่น้อง สิใส่กินปลาตัวนี้กันก่อน หมดเวลาอยากเข้าแล้ว จุดที่สลีอยู่นี่มันจะมีเสียงน้ำตก ตลอดเลยนะพี่น้องนะ เสียงน้ำตกตลอดเลย สิปีงปลาตัวนี้แหละ สลีถือมาข้าวเหนียว ก็ถือว่าครบเลยนะอุปกรณ์นี่พร้อมกินเลยนะป่าคันมีนี่ แต่ว่าบ่ค่อยม่านก็เอาประมาณเท่าที่ได้แล้วพี่น้องเนาะ อันนี้แป้งนัว หมักเผ็ด ตัวนี้หมักพริกตำแล้วแล้วนี่ คันถือกไล่นี่กะ สลีสิปักหลัก คือจนมื้ออื่นจนเมื่อนะ แต่ว่าคำบ่ถึกนี่กะ เมื่อ มานอน ตอนนี้หลังจากที่กินข้าวแล้วพี่น้อง ก็คือกินข้าวแล้วก็จะได้ ยามอีกครั้งหนึ่ง ยามอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บางทีกันบ่ถึกนี่สลีสิ เมื่อเลยนะ เนื่องจากว่าคันอยู่นี่ก็ อยู่ได้อยู่แต่ว่าปลาบ่มีนี่ค่อนข้าง อยู่บ่ได้พี่น้อง เนื่องจากว่าสิได้ยามอีกตอนเช้ากลับมายามอีกตอนเช้านะยามอีกตอนดึกๆบัดนี้ อืม บ่ถือพี่น้อง โอ้ นี่สลีสิ กู้พาบัตร เมื่อได้ ยามไปแล้วรอบสองรอบสามบ่ถือ สิกูผ้านี่มือบัดนี้ ปลานี่ มัน บ่โอเคแล้วล่ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้าพุ่นนะคลิปนี้ สิต่ออีกตอนเช้าพุ่นละ เดินทางเมื่อก่อน เนื่องจากว่าคันอยู่นี่ฝนตกนี่ลำบากนะ เออคันคันอยู่นี่อยู่ได้อยู่คันว่ามีป่านะอันนี้ป่าบ่ถือก็เลยก็ตัดสินใจว่าสิเมื่อเอ้าบัดนี้ เมียนเครื่องของครบแล้วบัดนี้สิออกเดินทางเมื่อกันพี่น้อง นี่ประมาณนี้แหละถ้วยหม้อ